ไหนอะแมลงปออยู่ไหนอะ
จับแมลงปอเหรอคะ น้องอิมจะจับแมลงปอเหรอคะ ไหนคะ น้องอิมเห็นแมลงปอเหรอคะ มีน้องอิมมีมีชื่อน้องอิม
แม่ให้รูปไปยัง
คะให้แล้วค่ะ
เขาก็เอกสารเราไปครบแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็รอแค่ป้ายอาทิตย์หน้า
ถูกต้อง
ชื่อที่ถูกต้อง แล้วป้ายป้ายทะเบียนอะไรนี้ยังไม่ได้บอกคุณครูเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์มาให้คุณครูใหม่
คุณแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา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 
เราเติมใหม่
นี่นี่อะไรเนี่ยมีคำว่าอะไรเนี่ย น้องบีมคืออะไร
น้องอิม
บีม
เนี่ยให้เขาเปลี่ยน
น้อง
ไม่ใช่บีมค่ะชื่ออิม
อิม
อิมเนี่ยอิมอิมน้องอิมทำไมเขียนบีมอ่ะ
อิมแต่เขาใส่บีม เขาเขียนบีม
ทำไมเขียนบีมน้องอิมค่ะ
น้องนะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชอบเอ็มค่ะ
นั่นไงออกเสียงชัดเจนด้วยสุดยอดเลย
อืม แล้วทำไมมีชื่อบีมล่ะคะ
ชื่อน้องอิมค่ะ
ทำไมมีชื่อบีมล่ะคะงงแล้วเนี่ย ไป คุณครูรัดผมให้ใหม่ หัวครู
แม่ทำสารคดีลูกมาเรียน
คุณครูรัดผมให้ใหม่ ดูผมน่าจะทรงผมด้วยทรงผมใหม่
เฮ้ยเจ๋ย
เดินเซเดินเซ เดินโซเซ
แม่ไปเลยไปเลยเลยแม่ไปเลย
ตกตกตกเดินตรงนี้ค่ะเดินตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ตกลูกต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 ก
สะดุดได้
เดินเก่งจังเลยค่ะโอ้สวัสดีค่ะน่ารักจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าก่อน
โอ้โหยมาโรงเรียน
มาจอดมาจอดคุณยายช่วยถือกระเป๋าไหมคะ ยายช่วยถือไหมคะ อิมจะเอาอิมจะถือเองเหรอคะ น้ำหยด น้ำหยดน้ำหยด น้ำหยด น้ำหยด อืม เดี๋ยวโซซาโซเซ
ลูกถอยหลัง
กระเป๋ามันหนักคุณยายช่วยถือกระเป๋าไหมคะ อิมถือเองเหรอคะ อิมถือเองเหรอคะ ถือเองไม่ยอมไม่ยอมให้คุณยายช่วยถือ อิมถือเองนะคะ ถือไหวเหรอคะ น้ำนะคะ
ให้แม่ไปเอาเดี๋ยวผมรอ ผมรออยู่ ผมรออยู่นี่แหละ ผมรอตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอฉันรอเธออยู่
อยู่ในนี้ป่ะเดี๋ยวสำรวจ
แต่ไม่รู้เธอจะอยู่หนใด
อ้าวอยู่นี่แล้ว อยู่นี่แล้วโอเค
กระติกน้ำอยู่แล้วเหรอลูกหอมแก้มหน่อยสิลูก
สำรวจก่อนเสื้อผ้า เสื้อผ้า
จุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย
กางเกงขาสั้นกางเกงเปียกฉี่แสดงว่าต้อง
ถ่ายเครื่องบิน
อ่ะใส่หมวกใส่หมวก
บินใส่นก
ถ่ายเครื่องบินท้องฟ้า
ยายถือกระติกน้ำให้นะเบา
ถ่ายเครื่องบินท้องฟ้า ถ่ายเครื่องบินท้องฟ้า
จ้าลูก
ถ่ายน้ำท้องฟ้า ถ่ายน้ำท้องฟ้า
ท้องฟ้าเหรอ
ท้องฟ้าเหรออ่ะ อ่ะถ่ายท้องฟ้า ถ่ายท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยจังเลย